สวัสดีครับ ชุมชนคนรักมีดเหน็บไทย สวัสดีปีใหม่ครับ สอง ห้าหกห้าครับ วันนี้ผมมีมีด มาให้พี่ให้น้องได้ดูสองเล่ม แต่ละเล่มรูปทรงอาจจะไม่เหมือนกัน ส่วนเล่มแรกเป็นมีดกุละค่าขนาด สิบสอง นิ้วครับ และเล่มที่สอง เป็นมีดปลดตายขนาด หก นิ้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่ให้น้องได้ดู เล่มแรกคือมีดกุละค่าครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่ให้น้องได้ดูนะครับ นี่ไงครับ มีดกุละค่าขนาด สิบสอง นิ้ว เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูรอบนอกของงานก่อนนะครับ งานมีดกุละค่า อันดับแรก คอมีด นี่ครับคอมีด อัดด้วยสแตนเลสสองข้างข้างละแปดมิล ติดหมุดทองเหลืองขนาดใหญ่หนึ่งตัว ที่คอมีด ส่วนท้ายด้ามมีด บุด้วยสแตนเลสสองข้างข้างละแปดมิลเช่นกันครับ อัดหมุดทองเหลืองหนึ่งตัว ครับ แล้วก็ส่วนด้าม ติดหมุดทองเหลืองสามตัวครับ สำหรับฝักของเขา ติดหมุดทองเหลืองตลอดแนวเช่นเคยครับ มีตาไก่สองตัว เผื่อบางท่านอยากจะร้อยสายครับ เรามีให้ สำหรับมีดเล่มนี้ ผมจะให้พี่ให้น้องได้ดู งานรอบนอกของมีดก่อนนะครับ ฝักมีดเล่มนี้เป็นไม้มะค่าแต้ครับ วางร่องสองเส้น ด้ามเป็นไม้พยุงครับ นี่คือด้านข้อข้างของมีด เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านท้องของมีดนะครับ นี่เป็นด้านท้องของมีดครับ มีกันชนที่ท้ายด้าม อันนี้เป็นงานลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ส่วนด้านหลังของมีดนี่ไงครับ ด้านหลังของมีด หลังของฝักครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งของมีดครับ สวยงามครับ ไม้เราไม่ต้องทำสีเป็นงานดิบๆของไม้ธรรมชาติของไม้เลยครับ ยิ่งจับยิ่งสวย ใช้งานปกติมีประกันให้หนึ่งปีเช่นเคยครับสำหรับมีดผม นี่เป็นงานรอบนอกของมีดนะครับ สันหนาเจ็ดมิลครับ เรียวปลายตลอดแนวครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้พี่ให้น้องได้ชมนะ นี่ครับ มีดกุลค่าขนาดสิบสองนิ้ว ด้ามทำด้วยไม้พยุงครับ ส่วนเหล็ก เป็นเหล็กแหนบครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ ด้านกว้างของมีดคือตรงนี้ครับ หกซมครับ ความกว้างของมีด ตีร่องเลือดสองเส้น ติดโลโก้ตองเก้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหล็ก ของศาสตราวุธมีดไทยครับ ทำขึ้นที่บ้านดอนบมหมู่ที่สิบ ตำบลเมืองเก่า อเมืองครับ จขอนแก่น นี่ครับกันชนด้านล่างของด้าม กันชนหน้าหลังครับ มีไว้เพื่อกันกระแทก เวลาเราฟันหรือว่าตกลงไปหรือฟันลงไป มันอาจจะแทก อาจจะกระแทกด้ามครับ ของเราทำกันชน กันไว้ทุกเล่มครับ ตามที่ลูกค้าสั่งทำกันนี่แหละครับ กุราค่าสิบสองนิ้ว สวยครับ ออกต้อนรับปีใหม่เลยครับเป็นงานลูกค้าสั่งครับ ก่อนส่งผมก็เลยเอามาโชว์ให้ลูกค้า คนอื่นๆได้ดูครับ เหล็กแหนบครับ หนาเจ็ดมิลครับเรียวปลาย ครับสำหรับเล่มนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่าต้องการอยากได้มีดแบบนี้ทรงนี้ ผมก็จะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ กุละค่าสิบสองนิ้วครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูอีกเล่มครับ สำหรับมีดเล่มนี้ เป็นมีดทรงปลดตายขนาดหกนิ้วนะครับ ด้ามและฝักของเขาทำขึ้นจากไม้ประดู่ดำครับ ส่วนเหล็ก เป็นเหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์ครับนี่ ปลดตายหกนิ้วครับ เหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์ ด้ามและฝัก เป็นไม้ประดู่ดำครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องดูภายนอกของมีดก่อนนะครับ นี่เป็นด้านข้างของมีด มีตาไก่สองตัวแล้วก็ ติดมุดทองเหลืองรอบฝักตลอดแนวเช่นเคยครับ นี่ด้านหลังของมีด ด้านหลังของมีดจะมีร่องโซ่ เห็นไหมครับนี่ร่องโซ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์ คอมีด ตรงนี้ครับ อัดสเตนเลสสองข้างข้างละแปดมิลเช่นเคยครับ นี่ไงครับ สองข้างข้างละแปดมิลกันกระแทกครับ นี่ด้านท้องของมีด ส่วนด้านท้ายด้าม เราเจาะรูไว้ให้หนึ่งรู เผื่อท่านใดอยากจะร้อยสายที่ท้ายด้าม เราเจาะให้พร้อมเลยครับ เดี๋ยวผมจะถอด ให้พี่ให้น้องได้ดูนะครับสำหรับเล่มนี้ นี่ครับ ปลดลาย ขนาดหกนิ้วครับ โอ้ลืมไป มีลูกค้าอยากจะให้ผมลองคมมีดให้ดูแต่ผมไม่เคยลองสักทีครับ มีดผมลองได้ฟันได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู คมมากครับคมมาก มีดมันสั้นครับ นี่ครับ ซอยได้ซอยหั่นฟันแทงได้ทุกอย่างครับ ขนาดหกนิ้ว คือลำของมีดจากนี้ครับถึงปลายหกนิ้วครับ คอมีด สวยงามครับด้ามประกบครับ สำหรับตัวนี้ไม่มีกันชนด้านหลัง มีแต่กันชนด้านหน้าครับคือตัวนี้ เป็นมีดปลดตายขนาดหกนิ้วครับ ขึ้นรูปจากเหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์นี่ไงครับ ล่องโซ่ เป็นเอกลักษณ์ของ เหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์ นี่อีกด้านข้างครับ สำหรับมีดเล่มนี้ทำขึ้นไม่มีโลโก้ครับและไม่มีร่องเลือด เป็นมีดหน้าขาวชนิดสวยงามเลยครับ เหล็กบาโซ่ครับ คอสแตนเลส ด้ามไม้ประดู่ดำครับ นี่แหละครับเหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์ขนาดหกนิ้วครับ สำหรับทริปนี้ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมมีมีดสองเล่ม มาให้พี่ให้น้องได้ดูกัน ก่อนที่ผมจะส่งลูกค้า สำหรับทริปหน้า ถ้าผมทำเสร็จ ผมจะเอามารีวิวให้พี่น้อง ได้ดูกันอีก สำหรับทริปนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ ปลดตายหกนิ้วครับ ขึ้นรูปจากเหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์